ใครแกให้รู้อยู่ในเราเรา
อ๋อไม่ไม่เดี๋ยวไปไปถึงเดี๋ยวจะเข้าทาง คุณแกวิ่งรถไหม คุณปีชา
พ่อจะว่า
คุณปีชายังมีชีวิตอยู่
พ่อจะว่ามีข้อมูลไหมว่า
ตอนนี้อยู่ที่ อบต.นะครับ อยู่ที่อบต.ตำบลไม้ขาว ซึ่ง ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ เอ่อ ตำบลไม้ขาวเนี่ยเป็นสถานที่เกิดเหตุในสมัยนั้น เราก็เลยมาขอความร่วมมือจากทางอบต.นะครับ แล้วก็ทางอบต.ก็ให้ข้อมูล แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพาเราไป เอ่อ
ตามจุดคนมันง่าย
ไปติดต่อกับกำนัน แล้วก็คุยกับผู้คนอะไรต่างๆเพื่อประสานงาน
แต่นี่ตรงนี้ตรงนี้เขาอยู่
ให้เรา เอ่อ ได้ ได้ ได้เจอผู้คนในรุ่นนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
บ้านแกจะอยู่อีกขนาดตรงนี้
เอ่อ เราจะทำงานชิ้นนี้ได้แค่ไหน เรารีเสิร์ชข้อมูลนะครับ ส่วนที่นั่งอยู่นี่ก็คือ
เดี๋ยวน้องชายมี
ผู้ช่วยผู้กำกับนะครับ ซึ่งเขา จะมาช่วยเอกชัยกำกับในเรื่องนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชิงสะพานสารสินแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ตรงนี้มีอะไรบ้างที่พอจะใช้ได้บ้างนะครับ แล้วก็ไปดูที่ตรงที่เขากระโดดนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น ช่วงข้อต่อที่สองหรือยังไงไม่รู้ จากคำบอกเล่าของอบต.นะครับ หลังจากที่พี่ที่ พี่โกดำแล้วก็พี่อิ๋วเขาโดดกันนะครับ ก็ หลังจากนั้นอีกสองวันนะครับ คือเขาโดดที่สะพานสารสินตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นสะพานสารสิน แล้วก็ศพพี่เขาก็ลอยมา ลอยมาขึ้นที่ท่า ที่วัดตรงนี้นะครับ ที่วัดเนี่ย วัดท่าชัยเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ที่ที่ผมมองเห็นไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เรากำลังจะเดินไปดูนะครับว่า สะพานด้านนี้เป็นอย่างไรนะครับก็ ยัง ถ่ายได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ตรงจุดที่พี่เขากระโดดสะพานนะครับ อ่า พี่เขากระโดดสะพานตรงที่ช่วงสะพานเสาที่สองนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วถ้าเห็นจากหลังผมไปเนี่ย ก็จะเป็นศาลพ่อตาโตแสเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ศาลอ่า พ่อตาปากพระอยู่ตรงนู้นนะครับพ่อตาปากพระที่เราไปไหว้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันก็จะเข้ากับบรรยากาศพอดีถ้าเกิดว่า พี่เขา พูดไม่ถูกนะ ผมก็อึ้งเหมือนกันนะ เพราะนึกถึง นึกถึงภาพในตอนนั้นเนาะ เราก็คือตอนนี้เราก็มาเอาเพื่อว่า ให้รู้ว่า เออ สภาพคือตรงนี้นะ ที่เขาเขาเขาโดดกัน น้ำมันเชี่ยวเห็นไหมครับ เห็นข้างล่างไหมมันข้างล่างน้ำเชี่ยวมาก นะครับ น้ำเชี่ยวมาก นะครับ ก็มาถึงแล้ว ผมกำลังเดินไปเพื่อจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักนิดหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะไปที่หมู่บ้านของชาวเลนะครับ ไป ไปหาโต๊ะหมอเขานะครับก็คือตรงนี้ให้ดูก่อน ธรรมชาติสวยนะ แล้วก็มีหลายคนมากระโดดสะพานฆ่าตัวตายเหมือนกันนะครับ ไม่อยากจะเห็นภาพนั้นนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่เขียนเชียร์ให้ใครมาฆ่าตัวตายนะครับ แต่ว่าจะนำเสนอให้เป็นเหมือนกับว่าบทเรียนนะครับ บทเรียนของพ่อแม่แล้วก็ของลูก ที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เห็นวิวออกไปหน้าบ้านหน้าทะเลใหญ่เห็นไหม จะสวย สวยมากเลยนะครับ สะพานสารสิน